เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nini T Gamer นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่น offlane นะครับ จะเป็นฮีโร่ของตัวแพนด้านะครับผมเวลาเราเจอฟอร์เรนเราจะควรเล่นยังไง และสำหรับแพนด้ามีแนวทางการออกของยังไง ใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อไปเป็นแนวทางในการเล่นแพนด้าได้เลยนะครับไป let's go โอเค อย่างแรกนะครับ หน้า draft ตัวของเราก็จะมีการแบนตูเลน นาคอสลูเมียไปนะผมแล้วก็มีแบนอ้อยซิปแล้วก็อาญานะครับอาซิปกับอาญานี่ก็เป็นตัวที่เราแบนประจำอยู่นะครับ ส่วนตูเลนนี่ก็แบนบ้างไม่แบนบ้างนะครับ นาคอสนี่ก็ค่อนข้างแบนบ่อยนะครับ ส่วนเกมนี้ผมหยิบมาแบนเป็นลูเมียนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเราจะเล่นซีเนียลนะครับ แล้วก็ซีเนียลมันแพ้ทางลูเมียนะครับ ถ้าซีเนียล ulti ลง แล้วลูเมีย ulti ขัดนะครับ มันก็จะแก้ได้นะครับ ผมเลยแบนเป็นลูเมียนะครับ เพื่อจะทำให้ซีเนียลเล่นง่ายขึ้นและไม่โดนขัด ulti นะครับ ต่อไปนะครับเขาเปิดฮีโร่มาเป็นฟอร์เรนกับต้นไม้นะครับ อย่างแรกนะครับผมเราต้องรู้ก่อนว่าฟอร์เรนมีตัวอะไรบ้างที่สามารถไปสู้กับฟอร์เรนได้ครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่จะไปสู้กับฟอร์เรนที่ผมใช้หลักๆ เลยก็จะเป็นยีน่าแพนด้าฉี่นะครับผมอ่าหรือว่าลิงก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เลือกลิง เพราะว่าลิงต้นเกมผมรู้สึกว่ามันเป็นภาระของเพื่อน ผมเลยไม่ค่อยชอบเลือกลิงสักเท่าไหร่ หรือว่าจะเป็นหยานก็ได้นะครับ แต่ในส่วนตัวผมแล้วผมเล่นหยานไม่ช่ำแล้วก็ไม่มีความมั่นใจนะผมเลยเลือกที่จะเป็นอ่าแพนด้านะครับผมเกมนี้แต่ไอ้นี้ผมยังลังเลอยู่นะครับผมว่าจะเล่นแพนด้าหรือว่าฉี่ดี อันนี้ผมมาลองคิดว่า เอ้ย ถ้าเราเล่นแพนด้ารู้สึกว่าถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไม่มีซีซีสักเท่าไหร่ เราก็จะเล่นง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นฉี่เราก็จะต้องอาจใช้จังหวะ มันก็อาจจะหาจังหวะยากกว่าแพนด้า เนื่องจากฉี่มีเงื่อนไขในการผลักให้โดนกำแพงนะครับ ถึงจะต่อ combo เต็มประสิทธิภาพ มันเลยเล่นยากกว่าแพนด้านะครับ เกมนี้ผมเลยเลือกมาเป็นแพนด้าแทนนะครับ โอเค rank ที่ผมเล่นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ดาวนะครับ ไปเรามาดูฮีโร่กันนะครับ ลิงป่านะครับ ต้นไม้ roam นะครับ อิกกี้กลาง ฟอร์เรน offlane แล้วก็เอลสู carry นะครับ โอเค เริ่มเกมมาแล้วผมเราต้องดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ ผมว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วก็เราจะได้รู้นะครับว่าควรออกของอะไรนะครับ ผมอย่างเกมนี้ชิ้นแรกนะครับ ผมจะออกเป็นรองเท้า ซี ซี นะครับ ผมรู้สึกว่าเวลาเราออกรองเท้าเกาะนะครับผมฟอร์เรนจะลำเราง่ายขึ้น หรือว่าปาดอกเรานานขึ้นนั่นเองนะผมเลยเลือกที่จะเป็นรองเท้า ซี ซี นะครับเพื่อไม่ให้ฟอร์เรนลำเราง่ายหรือว่าปาดอก stun เรานานนะครับ มาเรามาดูการอัพ skill นะครับสำหรับแพนด้านะครับเวลหนึ่งนะครับเราจะเลือกอัพ skill หนึ่งนะครับแล้วก็เวลสองนะครับเราจะอัพ skill สองนะครับแล้วก็ต่อไปเราจะอัพหนึ่งให้เต็มด้วยนะครับอ่าสำหรับแพนด้านะครับถ้าเวลาเจอฟอร์เรนเราควรรีบมาเคลียร์ creep นะครับเพื่อจะได้ให้สองก่อนแพนด้าจะชนะฟอร์เรนตอนเวลหนึ่งนะครับเพราะว่าแพนด้ามี passive ตีครบ stack นะครับก็เลือดจะเด้งนะครับทำให้เราดูดเลือดสวนกับฟอร์เรนตอนเวลหนึ่งได้นะครับแต่เวลสองนะครับแพนด้าจะแพ้ฟอร์เรนนะครับเพราะฉะนั้นหลักการที่เราจะสู้ง่ายๆเวลาเจอฟอร์เรนนะครับก็คือเราจะไม่สู้นะครับผมนั่นก็คือวิธีสู้ที่ดีที่สุดนะถ้าเจอฟอร์เรนช่ำๆนะครับและจะทำยังไงถึงจะฆ่าฟอร์เรนได้ล่ะก็คือเราก็ต้องรอเพื่อนมา gank นะครับเราถึงจะสู้นะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเราเล่นเดี่ยวไปนะครับเลนเราอาจจะแพ้หรือว่าเราอาจจะตายนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนเล่นยากขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมใครจะที่ดูนะครับ ผมก็ผมจะเลือกที่จะไม่สู้ฟอร์เรนเลยนะครับ แล้วก็เราเลือกที่จะเคลียร์ creep นะครับ เคลียร์ creep อย่างเดียวนะ พยายามเคลียร์ creep แล้วก็เติมก่อนนะครับ ผมจะบอกไว้ทุกคลิปว่าหน้าที่ของ offlane ก็คือเคลียร์แล้วก็เติมนะครับ อย่างช็อตนี้ฟอร์เรนไปเติมก่อนนะครับ ซึ่งความจริงนะครับผมไม่แนะนำให้ไปเติม wave นี้นะครับ เพราะว่า wave นี้คือ wave เวลสี่นะครับ เราต้องรีบเคลียร์แล้วก็ไปเติมเพื่อนนะครับ แต่เนื่องจาก fight นี้นะครับผมเพื่อนเรานะครับเดินกันแหลมนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการ kill เลนกลางไปนะครับทำให้เราเสียเปรียบนะครับ แต่ตามหลักๆแล้วถ้าเพื่อนเราไม่ตายนะครับผมเราจะเคลียร์ก่อนเวลสี่แล้วนะครับผมแล้วก็เราก็จะไปเติมตรงเลนมังกรนะ แต่อันนี้เพื่อนเราตายแล้วเราก็ต้องแก้สถานการณ์ไปนะครับ ก็คือเราก็ต้องมาเอา dark แทนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปฝืนแย่งมังกรนะครับ แล้วก็ป่าเราก็เพิ่งเกิดนะครับผมแล้วก็ carry เราตายนะครับ ถ้าเราไปเติมอีกมันก็จะทำให้เราเสียเลนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบมาเคลียร์เลนของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้เงินเรานำนะครับ หรือว่าเคลียร์ก่อนแล้วก็เติมก่อนนะครับ อย่างช็อตนี้ก็ป่าก็มาทำบนแล้วก็ไล่ไปนะครับ ก็ไม่เกิดอะไรนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมก็จะตี creep ไปเรื่อยๆพยายามหาเงินนะครับ เพราะว่าแพนด้าเป็นตัว burst แล้วก็เราสู้กับฟอร์เรนไม่ได้ ถ้าเราสู้ฟอร์เรนไม่ได้นะครับ เราก็พยายามอย่าโฟกัสฟอร์เรนนะครับ ยกเว้นป่าจะมาเติมนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปโฟกัสตอนกลางเกมหรือว่า late game ถ้ากลางเกมหรือว่า late game นะครับ ต้นเกมก็ดีนะครับผมถ้าเราล้วง carry mage ได้หรือว่าหรือว่าเราล้วงป่าได้นะครับ ทีมเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ มาเรามาดูเรื่องไอเทมมาต่อนะครับ เกมนี้ชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับผมแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ ผมจะออกเป็น spear ลองกินนุชนะครับผมแล้วก็ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นโอมิอาร์มแล้วก็มูแล้วก็มูลานะครับผมแล้วก็ดาบแดงแล้วก็ก่อเกิดนั่นเองนะครับ หลายคนบอกว่าเจอฟอร์เรนพี่ออกตัดเลือดดีไหมผมมองว่าไม่ดีนะครับสำหรับแพนด้าเจอฟอร์เรนออกตัดเลือดเอาพี่เพราะอะไรล่ะทำไมถึงออกตัดเลือดไม่ดี เวลาเจอฟอร์เรนฟอร์เรนมันดูดเลือดนะ ผมจะบอกตรงนี้ว่าแพนด้าเป็นตัว burst นะครับ เราไม่ใช่ตัวที่ไป trade กับฟอร์เรนนะครับผม มันเลยทำให้เวลาเราออกตัดเลือดแพนด้ามันจะเบานะครับ ถ้าเราเลือกออกเป็น damage แล้วเราไป burst พวก carry ป่า mage หรือว่าตัวอื่นๆที่เป็นที่ไม่ใช่ฟอร์เรนมันก็จะส่งประสิทธิภาพเยอะกว่านะ แต่ถ้าเรามาออกตัดเลือดอะบางทีเรา burst ใครไม่ตาย พอเรา burst ใครไม่ตายแพนด้ามันก็ต้องออกนะครับ มันจะไปยืนตีตัวอื่นเพื่อมาตัดเลือดให้เพื่อนอ่ะผมมองว่าไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ผมก็เคยลองเล่นออกตัดเลือดแล้วนะตอนผมออกตัดเลือดนะครับ ผมรู้สึกว่า damage แพนด้ามันขาดเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะ burst carry burst ป่าหรือว่า burst mage เนี่ยมันก็ burst ไม่ตายนะครับ พอเรา burst ไม่ตายเลยนะครับ ก็ทำให้ทีมเราเล่นยาก เพราะว่าเราเท skill ไปฝั่งตรงข้ามก็ไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลือกที่จะออกเป็น damage ล้วนเพื่อที่จะ burst mage carry หรือว่าอาป่า ตายไปเลยดีกว่านะครับ ดีกว่าออกตัดเลือดนะครับสำหรับตัดเลือดนะครับผมก็ไม่ค่อยจำเป็นนะสำหรับผมนะครับ แต่คนอื่นยังไงไม่รู้แต่สำหรับผมผมไม่ออกตัดเลือดเลยอ่ะมาดูการเดินเกมต่อนะครับ การเดินเกมช็อตนี้นะครับ ก็คือผมหนีมาจากฟอร์เรนนะครับ แล้วก็เลนล่างมันบวกกันนะครับ เราก็เลือกที่จะมาปิดเห็นไหมเวลาเล่นแพนด้านะครับแล้วก็ burst ไปนะครับผมอ่าอย่างช็อตนี้ฟอร์เรนเข้ามาเติมช้ากว่าแล้วเรามาเติมเร็วกว่าเพราะอะไรเพราะว่าฟอร์เรนไปเอานกข้างบนนะครับ เราต้องรีบมาเติมนะครับ เห็นไหมผมจะจะไม่สนใจฟอร์เรนนะครับ แต่เราจะสนใจใน team fight มากกว่านะ โอเค อย่างช็อตนี้เราก็รีบไปเคลียร์พอเราเคลียร์แล้วเราก็เติมนะครับ เคลียร์เติมเคลียร์เติมพยายามหาของเยอะๆนะครับเพื่อจะได้ไป burst ตัวอื่นตายนะครับ เห็นไหมพอป่ามาปุ๊บเราก็เล่นกับป่านะครับ พยายามแบบลองเล่นดูนะครับ ป่ามานะครับ ยังไงอาเอเลนดอร์ก็ชนะฟอร์เรนอยู่แล้วครับ แต่ช็อตนี้ก็นะครับเราพลาดนะครับผมก็ทำให้แบบเสียเลือดเยอะนะเห็นไหมเห็นไหมดูดิฟอร์เรนแบบลำสุดนะครับ แล้วก็ flick ดอกโดนเอเลนดอร์ด้วยนะครับ ใครที่บอกฟอร์เรนไม่ช่ำนี่นี่มาสอนเจอฟอร์เรนไก่กานะครับ ก็มี flick ดง flick ดอกสำหรับฟอร์เรนตัวนี้ก็อดีตกอเลียสนะครับผมแล้วก็เป็น main offlane ด้วยนะครับป่าเราไปดูเรื่องการเดินเกมต่อนะครับเห็นไหมผมก็จะพยายามเคลียร์ creep ไปนะครับเคลียร์ creep ไม่สนใจฟอร์เรนนะครับผมพยายามเคลียร์ creep ไปนะครับอย่างช็อตนี้ก็เคลียร์ creep ด้วยความระวังนะก็เพราะว่าไม่แน่ว่าฟอร์เรนอาจจะไม่กลับนะครับเห็นไหมผมก็รอรับอย่างเดียวนะครับผมพยายามแบบรอรับรอเล่นกับเพื่อนนะครับเราอย่าไปเล่นคนเดียวอ่าช็อตที่ฟอร์เรน ulti ว่าวเราก็ลองเล่นได้นะครับเพราะว่าซีเนียลเรามีซีเนียลนะครับเราต้องดูฮีโร่ด้วยก่อนที่จะเล่นทีมเรามีตัวอะไรนะครับอย่างช็อตนี้เห็นไหมผมก็ลองเล่นดูนะครับแล้วก็ลองใช้เขาเรียก skill play อ่าความกล้าเล่นด้วยนะครับช็อตเมื่อกี้เห็นไหมผมก็ลองเล่นดูแล้วก็เราก็หิวนะครับช็อตนี้ผมก็ตายนะเพราะว่าอะไรผมถึงตายนะครับช็อตนี้ที่ผมตายเพราะว่าผมนึกว่าไอ้ตัวที่มาแวบๆอะเมื่อกี้ผมเห็นละแต่ผมไม่ได้สังเกตดูดีๆว่ามันเป็นตัวอะไรผมนึกว่าเป็นอิกกี้จริงๆมันเป็นลิงนะครับถ้าเป็นอิกกี้เนี่ยผมจะไม่ตายนะเพราะว่าเรามีแข่งแล้วก็ skill หนึ่ง skill สองเรา cooldown เสร็จแล้วนะครับเราอาจจะสวนได้นะครับสำหรับช็อตเมื่อกี้นะครับผมอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเสียงผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผมก็ปรับไมค์ไปด้านหน้าด้านหลังนะครับก็จะทำให้เสียงไมค์เปลี่ยนบ้างนะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับโอเคช็อตนี้นะครับตอนเราตายนะครับเราต้องดู minimap แล้วนะครับว่าเลนไหนดันเลนไหนไม่ดันหรือว่าเลนไหนอ่าเพื่อเราไปหรือว่าเลนไหนว่างนะครับหรือว่า creep เลนไหนตกเราก็ควรเคลียร์นะครับ offlane ส่วนมากจะต้องเคลียร์ creep เลนที่ตกนะครับส่วนมาก offlane จะเป็นหน้าที่ของ offlane นะที่จะต้องไปรับหน้าที่นั้นนะครับอย่างช็อตนี้เพื่อนเราบวกกลางนะครับแล้วก็ wave ล่างเราดันนะครับแล้วก็ป้อมล่างมันเราละเราผมคิดว่าเราได้ป้อมอยู่ละผมเลยเลือกที่จะไปกลางนะครับแล้วก็ไปแท็ก creep กลางนะครับ สังเกตดูนะเวลาผมเคลียร์ creep นะครับเพราะก็จะรอเพื่อนตลอดนะครับเพราะว่าจะได้รวยไปด้วยกันนะครับการเคลียร์ creep สองคนสามคนนะครับจะได้ตังค์เยอะกว่าเคลียร์ creep คนเดียวนะครับแล้วเราก็มาเอา buff ฟ้านะครับเห็นไหมเพราะว่าลิงตายอยู่นะครับแล้วก็มา buff ฟ้าไปตอนเราเอา buff หรือว่าตี creep นะครับพยายามโฟกัส minimap ด้วยนะครับว่าเพื่อนเราทำอะไรอยู่นะครับผมแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเราควรทำอะไรต่อไปเห็นไหมอย่างช็อตนี้เพื่อนเรามังกรนะครับแล้วก็มาเคลียร์ล่างนะครับผมแต่จริงๆช็อตนี้ผมผมต้องรอป่าด้วยนะแต่ไม่คิดว่าไม่รู้ว่าป่าได้หรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยหา หาตำแหน่งเล่นนะครับเห็นไหมผมก็ดักไปนะครับแล้วก็รอ tag ดักรอ tag เห็นไหมผมก็รอดูนะครับแล้วก็เคลียร์กลางนะครับเพราะว่ามันนี่ใครเคลียร์อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เคลียร์กลางครับเลนล่างเรา wave สูงแล้วนะเราเลยเลือกที่จะมา gank เห็นไหมครับพอเห็นไหมเคลียร์เติมเคลียร์เติมนะครับผมเห็นไหมพอแบบ เราคิดว่าเราไหวแล้วก็ไปบวกไปนะครับเห็นไหมแล้วก็แบบเออหาจังหวะล้วง carry ล้วง mage ไปนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะใครก็ดูนะครับผมการแบบเข้าจังหวะ นะครับเข้าจังหวะสอนเพื่อนเข้าจังหวะก่อนหรือว่าเปิดจังหวะนะครับผมก็นี่นะครับเห็นไหม คือทำไมทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงไม่เคลียร์ล่างต่อเพราะว่า creep ล่างเราสูงแล้วถ้าเราเสียอย่างน้อยเราก็เสียแค่ป้อมเดียวนะครับแล้วก็เราได้ team fight ผมมองว่าคุ้มนะแต่ถ้าเราเสีย team fight ด้วยแล้วก็เราตายด้วยแล้วก็เสียป้อมด้วยอันนี้ผมมองว่าไม่คุ้มนะครับผมเลยเลือกที่จะไป fight มากกว่านะครับโอกาสที่เราจะ fight สูงนะครับเพราะว่าอะไรเมื่อกี้เพราะว่าลิงก็เพิ่งเกิดนะครับผมแล้วก็อ่าฟอร์เรนก็มาเคลียร์ล่างนะครับมันก็เลยทำให้เรา fight เป็น ห้าสี่ นะครับโอกาสที่เราจะชนะคือเยอะมากนะครับตรง ห้าสี่ นะครับแบบคือถ้าจะ fight แพ้ก็คือต้องมีตัวฝั่งตรงข้ามแบบเล่นโหดจริงๆหรือว่ามีตัวแบบจริงๆนะครับเราถึงจะแพ้ fight นะก็แต่ถ้านับเป็น rank นะครับใน rank ระดับ supreme หกสิบ กว่าดาวปัจจุบันนะครับก็คือมันจะยากมากถ้าชนะ ห้าสาม แล้วก็ชนะ fight เนี่ยคือยากมากโอกาสน้อยมากครับประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าแบบอาจจะไม่ถึงนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันต่อนะครับอ่าอย่างเกมนี้ตอนนี้นะครับผมจะนับว่าเป็นเกมนำนะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นเกมนำยังไงฝั่งตรงข้าม kill เยอะกว่าฝั่งเราอ่าผมก็ตอบเลยว่าการเงินเรานำนะครับแล้วก็อ่าป้อมนะครับผมอ่าอย่างช็อตนี้ผมเลือกที่จะทิ้งฟอร์เรนนะครับแล้วก็มาเล่น team fight เห็นไหมครับแพนด้ามันไม่ใช่ตัวที่ต้องไป trade กับฟอร์เรนนะครับเราจะมาเล่น team fight นะครับเพราะว่าเราถ้าเราไปสู้ฟอร์เรนนะครับยังไงเราก็แพ้นะครับถ้าเจอฟอร์เรนช่ำๆนะครับต่อให้ของเรานำแบบเยอะ เราก็อาจมีสิทธิ์แพ้ได้เพราะฉะนั้นเราเล่นแพนด้าเราต้องเลือก team fight มากกว่าไปเล่นกับฟอร์เรนแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมเห็นไหมแล้วเราค่อยแบบมาหาจังหวะ kill นะครับอ่าอย่างช็อตนี้ฟอร์เรนก็หนีไปได้นะครับแล้วก็มาดูทุกคนมาดูช็อตด้วยกันเห็นไหมอันนี้เป็นช็อตกล้าเล่นนะครับถ้าเราไม่โดนผลักนะครับเราจะได้หนึ่ง kill นะครับแต่ช็อตนี้เรามีแข่งด้วยเราเลยกล้าเล่นนะครับผมโอเค อ่าอย่างช็อตนี้เราไม่มีอะไรนะครับผมละคือเลือดเราก็ไม่มีนะครับแล้วก็ wave มันก็ตกเราก็จะเลือกมาเคลียร์ creep ล่างนะครับแต่ก็ไม่มี creep แล้วก็ warp กลับเลยนะครับ อย่างช็อตนี้เราต้องดู minimap แล้วนะครับผมว่าเราจะไปเล่นยังไงต่อนะครับ ว่าเราจะไปฝั่งไหนนะครับหรือว่าจะไปเคลียร์เลนไหนนะครับอย่างช็อตนี้ผมเลือกที่จะไปตรงกลางก่อนนะครับคือถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเลนไหนเราต้องไปเลนตรงกลางก่อนนะครับแล้วก็ต้องดูตรง minimap อีกทีว่าเราจะเดินเกมไปทางไหนเห็นไหมอย่างช็อตนี้เพื่อนเราเอา dark ได้ผมเลยเอียงมาล่างนะครับ แล้วก็ เราก็มาดักเอลสูนะครับจริงๆช็อตนี้นะครับผมดักเอลสูเห็นไหมทุกคนถามว่าทำไมผมถึงดักนานเอลสูถ้าจิตวิทยานะครับ ถ้าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเอา dark นะครับฝั่งมังกรอาจจะโล่งเห็นไหมผมเลยแบบคิดว่าเอลสูน่าจะคิดว่าฝั่งเนี่ยไม่มีใครผมเลยดักเอลสูเห็นไหม เนี่ยดักนานมากแต่ลิงมาเองนะครับเราก็แบบเอาลิงไปเลยนะครับนะแล้วก็นี่ครับแล้วก็ซีเนียลลงนะครับอันนี้เรามั่นใจเพื่อนด้วยว่าเพื่อนต้องลงเราเลยกล้าเล่นนะครับเห็นไหม เราก็เล่นไปนะครับผมนะ แล้วก็ต้องขอโทษทุกคน อ่าเรื่องเสียงด้วยนะครับผมก็พากไปพากมานะครับผมก็พากย้อนหลังนะครับแล้วก็ อาจจะใช้คำผิดๆถูกๆนะครับก็ตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาก็พยายามตั้งใจนะครับจะสอนทุกคนหรือว่าจะแนะนำทุกคนให้แบบเก่งขึ้นนะครับอ่าอย่างช็อตนี้เราก็รีบรีบเคลียร์แล้วก็รีบไปเติมนะเห็นไหม โอเคเห็นไหมครับ เห็นไหมผมก็รีบเคลียร์แล้วรีบไปเติมนะครับฟอร์เรนแทบไม่ได้เล่นกับผมเลยนะเกมนี้คือถ้าจะเล่นกับผมจริงๆก็เล่นน้อยมากผมเลือกที่จะหนีฟอร์เรนนะครับผมเพื่อที่จะมาเจอ อ่า team fight นะครับผมเห็นไหม โอ้โหอย่างช็อตนี้ก็โดนเอลสูซูมไปนะครับก็หน้าตาอย่างนี้เลยโอเคเรามาทบทวนเรื่องของอีกทีนะครับเกมนี้ของผมจะออกเป็นรองเท้า ซี ซี นะครับผมแล้วก็ spear ลองกินนุชนะครับผมแล้วก็โอมิอาร์มนะครับผมแล้วก็จอกเกาะนะครับแล้วก็ฟินิทูธหรือว่าดาบแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็เกาะเกิดนะครับผมถ้าเราออกเกาะเกิดเสร็จนะครับผมเราจะออกเกาะเกิดแล้วก็ออกเคียวนะครับผมหรือว่าจะเป็นแข่งแล้วก็เคียวนะครับนะตามสไตล์ rank supreme นะครับผมแล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าผมไม่ออกตัดเลือดเลยนะครับแต่ก็ไหวนะครับสำหรับเกมนี้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปโฟกัสฟอร์เรนนะครับเห็นไหมของผมดูนะครับผมเห็นไหมแล้วก็เป็นดาบแดงต่อนะครับเราจะไม่โฟกัสฟอร์เรนเลยเราจะโฟกัสพวก carry mage แล้วก็ป่านะครับผมแล้วก็สำหรับฟอร์เรนนะครับเรามีตัวชนะเยอะอยู่นะครับผมสำหรับลอเลี้ยวหรือว่าโจ๊กเกอร์หรือว่าไอแลนดอร์นะครับก็ต่อสู้กับฟอร์เรนได้นะครับผมขอแค่เราล้วงตัวหลังให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนเล่นสบายนะครับสำหรับลอเลี้ยวนะครับลอเลี้ยวขนาดลอเลี้ยวยังไม่ออกตัดเลือดเลยนะครับเกมนี้ คือ rank น้อยๆจะบอกว่าถ้าเจอดูดเลือดอ่ะอาจจะต้องออกตัดเลือดตัดเลือดแต่ความจริงนะครับมันมันอยู่ที่เกมด้วยการเดินเกมการเลือกเล่นด้วยนะครับผม ช็อตนี้เราก็รอดักนะครับเพื่อแบบเราอาจจะหาเล่นข้างหลังนะเห็นไหม นะครับเราดักนานแล้วก็เราหาเล่นข้างหลังนะครับ เราหาเล่นข้างหลังนะครับผมแล้วก็ซีเนียลก็ลงเรานะครับ ช็อตนี้เราไว้ใจซีเนียลนะครับว่าซีเนียลยังไงก็ลงเราได้อยู่แล้วเพราะว่าหลายๆช็อตซีเนียลก็ลงเรานะครับพอซีเนียลลงเรานะครับเราก็มั่นใจว่าเออเราจะไม่ตายนะครับถ้าตายเพื่อนเราก็อาจจะได้ kill ไปนะครับอย่างช็อตเมื่อกี้ถ้าสมมติผมตายจริงๆเพื่อนเราก็จะได้ team fight ไปผมคิดว่ายังไงก็คุ้มนะครับถ้าเราตายตัวเดียวแล้วแลกกับสองตัวหรือว่า แลกกับสามตัวนะครับเราก็อาจจะคุ้มกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็อย่างเกมนี้ก็ จบไปนะครับผมอ่ะ อ่า rank ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าดาวนะครับผมแล้วก็สัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะไปเจ็ดสิบดาวได้ถ้ายังกดทุกวันนะครับ อ่าเห็นไหมครับอย่างเกมนี้ก็ลิงเม็ดส้มนะครับผมก็ supreme นะครับแล้วก็ อ่าฟอร์เรนเห็นไหมครับฟอร์เรน main off นะครับแล้วก็อดีตกอเลียสนะครับผมก็ไม่ใช่เบาๆนะครับผม โอเคหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับเรื่องการพากย์ผมก็มือใหม่นะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับ